พี่น้องคะ
จัดเลย
เบิ่งค่ะอันนี้ที่เป็นแจ่วพริกแจ่วแบบ เปล่ามากแจ่วไอ้เพิ่นแถมมาให้นั่นล่ะมื้อนี้มากินต้องซื้อมากินนะคะพี่น้องขออนุญาตนะคะพี่น้องมาค่ะเปรี้ยวปากอยากกินแห้ง
แจ่ว กินเลยได้จ้ะ
กินได้ค่ะพี่น้องคะ
จัดเลย ซิมแจ่วเพิ่นกันนะ
อร่อย
อันนี้แจ่วพริกเกลือเนาะ
อร่อยอ่ะ
อืม
อร่อยไหม ใช่ไหม
แบบ
กรอบอ่ะ เอาอยู่ในนี่ก็มันเหี่ยลงหัน อุ้ยเจ้า
เปรี้ยวปากเลยเด้อจ้ะพี่น้องจ้า
กินเจ้าค่ะ
ของตุ้ยต้มหอมแบบนี้
อยู่ในสุด มันสุดกับแซ่บอ่ะ กรอบดีนะ
อืม
แซ่เย็นๆอ่ะ แจ่ว
อืม
หน่วยพอดีนำ
พอดีกิน
อยู่น้ำบานอ่ะปลูกเองน่ะ ไอ้ใจมันเป็นกระดานเนาะ
อืม
ให้กินบ่ ไอ้
ว่าเป็นหยังคือบ่มี
มันไม่เลย นี่ไง เป็นบักกอกดอง
อืม
แล้วก็จะคัดเป็นหน่วยแบบพอดีหน่วยอ่อน กลางใจมันบ่มีไหม
อ๋อ แม่นปกติเรากินนี่มันสิ
มันสิกึดๆเนาะ
บ่แม่นมันสิมีแบบว่าเออแข็งๆข้างในเนาะเออเอ้ยก็ว่าอยู่บักกอกอิหยังว่ามันคือบ่มีในข้างใน
เป็นคือห่างใหม่นะ นี่กินได้ทั้งเบิดเลย
มันสิเป็นแนวนี้เด้จ้ะ มันก็สิบ่แข็งบ่มีในมันอืม
บ่แข็งบ่มีใน มันเป็นแบบอ่อนนะ ถ้าแม่นบ้านเฮาที่จำเคยกินเคยปลูกเองอะนะคะ มันก็สิอันอิหยังก็
อืมจั่งซี้เลยจ้ะ
เอาดิ บ่เคยกินแบบแช่อิ่มบ่เคยกินแบบดอง เคยกินแบบ น้ำตู้ ผลไม้ อันนี้กินได้เบิ่งหน่อย สดออกสิเนาะเดี๋ยวนะ ตอนนั้นตอนหอมเนาะ โทษนะคะ
อืม เปรี้ยวปากอีหลี
กินข้าวแดงแบบเลย
หยุดบ่ได้ <chuckles> ผู้ใดมักกินแบบ บักส้มบักแซวนี่ตัวนี้นะจ้ะแซ่บเลย
คือพรไอ้แบบ
อืม
นะคะซึ่ง ถ้าผู้ใดสนใจ ชฎาภามะกอกดอง4รสนะคะพี่น้องอยู่ในสูตรกะสิมีพริกเกลือให้นำพริกเกลือเป็นแซ่บๆแบบนัวพอดี มีความนัวความเผ็ดความหวานลงตัวอยู่ในนี้
อืม
เดี๋ยวตามทิ้งลิงก์ทิ้งเพจมาให้นะคะพี่น้องถ้าผู้ใดสนใจ บ่ผิดหวัง จากตามบ่เคยกินจากเกลือแบบดองนี่ ยังบ่ผิดหวังนะ แซ่บแบบ พี่หนุ่ยยังบอกว่าอร่อยนะ
มากินแต่พี่น้องมากินบักส้มบักแซว
น้ำลายแตกเลยอ่ะ
คิดอยากอีหลีเด้ อืม
แม่นแท้แช่เย็นๆอ๋อเอามาจากตู้เย็นมาไหมเนาะ
อืม เผ็ดอีหลีจ้ะ ผู้ใดอัน แม่หญิงเราเนาะ มื้อบ่เฮ็ดอันว่างแหน่ก็สิอุ้ยอยากกินของเล่นเออ
กินสมเนาะกินสม ยังเอาพริกด้วยเนาะ ยังเอาเปลือก แกงห่วงนะ
อืม
ใช่แหละ แต่แจวตัวนี้ตามเฮ็ดเองนะคะพี่น้อง นี่แจวปาน
อืม สะใจยัง แซ่บบักคัก
แต่นี่มันอร่อยมาก เสียงลม